น้าเบียร์88สวัสดีครับ จริงๆมันมีรอก2เบอร์นะมันเหลืออยู่แค่2ตัวนะครับก็มีเบอร์พันกับเบอร์4,000นะแต่เบอร์4,000นี้จำหน่ายไปแล้วนะครับในราคา 5,500 บาทนะครับแล้วก็จะเหลือเบอร์พันอีก1ตัวนะถ้าลูกค้าสนใจนะลูกค้าทักมาคุยกับน้าเบียร์ได้เลยนะครับเดี๋ยวน้าเบียร์จะให้ดูตัวรอกนะ ตัวนี้เป็นรุ่นยอดฮิตมากนะครับมาเท่าไหร่ก็หมดบอกเลยว่ามาเท่าไหร่ก็หมดจริงๆนะครับแขนจะเป็นแขนเกลียวนะ หมุนซ้ายไม่แน่ใจว่ารุ่นใหม่ๆมันน่าจะทำเรื่องซ้ายขวาได้แล้วมั้งนะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัวเมื่อก่อนมันไม่ได้นะครับนี่ แบบนี้ ดูความสวยนะครับเห็นไหมลื่นสวยนะครับน้ำหนักตัวรอกเนี่ยจะอยู่ประมาณ280กรัมนะ6บวก1 ball bearing กำลังเบรก11กิโลรอบ 5.3 นะครับเป็น Stradic 4,000 นะครับเดี๋ยวดูสิ ว่าเปลี่ยนไปทางขวาได้ไหม แน่นมากนะครับ ก็ลูกค้าสั่งเข้ามาเรียบร้อยแล้วโอนแล้วนะครับเดี๋ยวจะส่งให้เดี๋ยวน้าเบียร์จะส่งให้วันนี้แหละนะครับก็มาถ่ายคลิปรีวิวให้สักหน่อยนึงนะ แน่นมากนะครับเป็นไง ซ้ายขวาได้ตามปกติเลยนะครับเพราะว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนที่เคยขายนะมันจะเปลี่ยน ซ้ายก็คือต้องซ้ายเลยขวาก็คือต้องขวาเลยก็จะเป็นพวกเปลี่ยนแกนเปลี่ยนอะไรพวกนี้นะครับถ้าสนใจนั้นรีบทักมาครับเหลือเบอร์พันหนึ่งตัวเบอร์พันราคา 5,100 บาทครับ ราคารวมส่งเรียบร้อยแล้วจ้ะ